นมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอถวายความนอบน้อม จงมีแด่พระรัตนตรัย ขอแสดงธรรม เพื่อให้เกิดกุศล ผลดี ไม่มากก็น้อย ตามสมควรดังต่อไปนี้ ปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียว ส่งผลกระทบอะไรได้บ้าง วันนี้อาตมาภาพจะได้มาพูดในหัวข้อเรื่องนี้ เนื่องจากลูกๆทุกคน ไม่ว่าจะอายุตั้งแต่เก้าขวบขึ้นไปจนถึง สิบสอง สิบสาม สิบห้า นอกจากอันตรายและเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดต่างๆ ที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เมื่อคุณปล่อยให้ลูกๆของคุณอยู่เพียงลำพัง แล้วการให้พวกเขาอยู่คนเดียว ส่งผลกระทบต่อเด็กๆ อีกมากมายโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ เด็กจะรู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง เรื่องปกติที่คุณอาจจะพบได้หากคุณมีการปล่อยให้เขาอยู่เพียงลำพัง พวกเขาสามารถเกิดอารมณ์และความคิดต่างๆ ได้มากมายขณะที่พวกเขาอยู่เพียงลำพัง อาทิเช่น หนึ่ง ความกลัว สอง ความเครียด สาม ความเหงา สี่ ภาวะซึมเศร้า และการน่าเบื่อหน่าย เป็นต้น ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะรวมไปถึงหากพวกเขาอยู่เพียงลำพัง นอกจากนอกบ้าน เสี่ยงต่อการทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง และตกเป็นเหยื่อของคนแปลกหน้า พี่น้องและเพื่อนฝูง ที่อาจจะนำไปสู่ความเสี่ยงของการจับเด็กไปเป็นขอทาน หรือหากินโดยใช้เด็กเป็นเหยื่อล่ออีกด้วย เตือนให้พ่อแม่ทุกคนที่ยังรักลูกอยู่ เจริญพร ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง คุณพระปกป้อง แคล้วคลาดปลอดภัย